สวัสดีครับคลิปนี้นี่มีคลิปสั้นๆครับนี่ครับมาเบิ่งเห็ดครับเห็ด นี่ครับเห็ด เห็ดเผิงครับใหญ่แห้งครับนี่ครับแล้วก็มีเขียดครับ เขียดอยู่ของวันเฮาครับนี่ครับ นี่ครับ คลิปนี้สั้นครับคลิปนี้ สวรรค์เห็ดกับเขียดเนาะ นี่ครับฝาก เอฟ ซี ตั้งประเทศเบิ่งครับเนี่ยครับใครคิดฮอดบ้านเนาะใครคิดฮอดลูกคิดฮอดผัวเนาะ นี่แหละครับสงกรานต์กินแบบบ้านๆเลยเนาะครับเนาะคลิปนี้ สั้นๆครับสำนี้แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้นี่มาแกงเห็ดเผิงครับเห็ดเผิง หม้อเดือดแล้วครับนะครับ เอาลงเลย จึ๊บ แกงเห็ดเผิง โอ้หวาน แกงเห็ดเผิงครับ ออมหนองงัวนะครับเนี่ยครับ ออมหนองงัว เฮ้ยออมงัวเครื่องในงัว <laughs> ว้าย พวกบีนนี่ใส่ปะ หืมเตี่ยใกล้กันหมดแล้ว ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับซิม โอ้ โอ้เด็ดคือกันเลยเว้ย ประเดี๋ยวกันนี่ก็ได้ ครับสุดท้าย ใส่แมงลัก ว่าไงเพิ่งตกเด้อฝนเด้อ นี่ครับเรียบร้อย ครับ ออมหัวออมหัว
มีแต่ห่ออยู่ กระดาษคือบ่มี
ออมหัว แกงเห็ดเผึ่ง ชิมมึงก่อนนะเด็ดบ่ ปีหนึ่งกูได้ค่อยได้กินทีหนึ่ง อืม แซ่บแซ่บ คลิปนี้ขอจบไปครับนี่นะครับ คลิปหน้าเจอกันไหม สวัสดีครับ